ฟิลิป
สวัสดีครับ ผมชื่อฟิลิปติโรจน์นะครับ อายุ 22 ปี แล้วก็
เอาทีมพี่เกดเหรอพี่เกดหน้าตาแบบ
ขอได้ไหม ขอได้ไหมคนนี้
สวัสดีครับ ชื่อฟิลิปติโรจน์นะครับ แล้วก็มาจากประเทศสวีเดนนะครับ เป็นแคชเชียร์แล้วก็บาริสต้าครับ แล้วก็ล้างจาน น้องคิดว่าน้องเป็นเหมือนกล้วย ข้างนอกมันสีเหลืองใช่ไหมครับ แต่ข้างในมันสีขาว น้องเป็นไทยข้างนอก แต่ข้างในน้องเป็นสวีเดน <laughs> การเตรียมตัวสำหรับหุ่นนะครับ ก็ออกกำลังกายไปต่อยมวย ต่อยเสร็จก็เล่นยิมประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง รู้จักติชาครับ ก็พอดีติชามาจากประเทศสวีเดนแล้วก็เขาสามารถทำได้ น้องก็มาจากประเทศสวีเดนน้องก็ต้องทำได้ ซึ่งเราก็ต้องต่อสู้ แน่นอน
ฟิลิป
สวัสดีครับ ผมชื่อฟิลิปติโรจน์นะครับ อายุ 22 ปี แล้วก็
เอาทีมพี่เกดเหรอพี่เกดหน้าตาแบบ
ขอได้ไหม ขอได้ไหมคนนี้ อย่ามาแย่งเจ้นะ
ถ้าดีก็แย่ง
แน่ ๆ นะ ฟิลิปผ่าน
ขอบคุณมาก ครับ
you going through
หัวใจของน้องเหมือน
ติดตามไม่ผ่านค่ะ
ผมไม่ผ่านนะครับ
เปิดหน้าให้ดูหน่อยค่ะ อ๋อ
ฟิลิป
ฟิลิป
Definition
ขอเชิญยกค่ะ เขาหน้าเขาเป็นคนที่happy อ่ะ ถ้าเราอารมณ์ไม่ดีอยู่หรือเศร้าอยู่อ่ะ แล้วก็มาเจอหน้าเขาแล้วก็เขายิ้มอ่ะ เรารู้สึกว่าเราจะหาย sick เราจะหายรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
ยิ้มมันเลย
I know it.
Congratulations ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่เลือกน้องแล้วก็เดี๋ยวน้องจะทำให้